ครับ ถอดน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการถอดตัวนี้ออกครับ ค่อยๆถอดออกนะครับ หลังจากที่เราถอดออกเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านะครับตรงด้านในนี้นะครับ เขาจะมีตัวหนึ่ง เป็นตัวปิดตัวนี้จะเป็นตัวลดเสียงท่อนะครับไม่ให้เสียงดัง เกินค่ามาตรฐานนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่ตัวนี้เขา แรงเขาก็จะตกนิดนึงครับแรงเขาจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเราถอดตรงนี้ออกนะครับ ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ นะครับ ตรงรูท่อครับ ปกติถ้าเราใส่ ตัวเมื่อกี้นะครับ อย่างนี้ครับ เขาก็จะมาปิดรู นะครับ เขาก็อยู่ระดับนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ปกติแต่ตัวนี้เราเอาตัวนี้ออกเลยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วให้ใส่คืนที่เดิมนะครับ ก็ จำตำแหน่งที่เดิมไว้ด้วยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ขันน็อตยึดนะครับ หมุนซ้ายขวาสลับกันครับ ไม่ควรหมุนข้างใดข้างหนึ่งแน่นจนเกินไปนะครับ ทีนี้ ใช้ประแจขันครับ เราก็ใช้ประแจขัน ใช้ประแจขัน อีกข้างหนึ่ง ก็ขันอีกข้างหนึ่งครับ ขันสลับกันอย่างเงี้ยครับ ซ้ายขวาขันพอตึง ด้านหนึ่งตึงแล้วด้านหนึ่งยังไม่ ตึง ขันตึงหน่อยๆครับ อย่าเพิ่งขันแน่นจนเกินไปนะครับ อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาขันอีกด้านหนึ่งให้แน่นครับ ขันจนตึงเลยนะครับ แล้วก็ขันอีกด้านหนึ่ง ตึง ครับ ครับ ทีนี้เราลองมาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ ถ้าจะใช้จริงคงเสียงคงดัง มากนะครับ ทีนี้ ครับ ทีนี้ขอประกอบ แผ่น ปิดเสียงไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ขัน นี้เราจะทำการใส่คืน แผ่นกรองเสียงไว้ที่เดิมนะครับ ครับ เมื่อกี้สตาร์ทเครื่อง ก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำ นะครับแผ่นปิด กรองเสียงนะครับ ใส่คืนไว้ที่เดิมนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ ครับ เสร็จสิ้นวิธีการ ทำ เลื่อยสติลให้แรงชั่วคราวนะครับ